สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงบ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแฟนรายการ TH Dara นะครับก็แฟนรายการ TH Dara เนาะนะครับก็หลายคนสนใจเรื่องราวต่างๆของไร่อรหันต์นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าผมนี่ยังทำงานประจำอยู่นะครับทำงานประจำอยู่ยังไม่ได้ออกจากงานนะครับเพราะฉะนั้นการเข้ามาหาผมอย่าลืมมาตามตารางวันหยุดนะครับตารางวันหยุดอยู่ใน Facebook อยู่ในไลน์อยู่แล้วนะครับเราจะเปิดให้เข้าชมสวนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับก็จะเปิดให้เข้าชมสวนแล้วก็เปิดให้ซื้อขายต้นไม้นะครับมาแบ่งปันประสบการณ์แลกเปลี่ยนนั่งพูดคุยกันนะครับแต่ไม่ได้เปิดอบรมนะนะครับอบรมนี้ต้องรอโควิดสั่งซาก่อนนะครับเดี๋ยวมิตรรักแฟนเพลง TH Dara ค่อยติดต่อสื่อสารอีกทีนึงเราเปิดอบรมวันไหนเราจะส่งข่าวมาทางช่องของ TH Dara อีกรอบนึงนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจไร่อรหันต์นะครับเกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์นะครับก็ถ้าใครชอบการทำเกษตรแบบสไตล์ไร่อรหันต์ที่เราทำอยู่ที่เราเสนออยู่ที่เราเผยแพร่อยู่นะครับที่เราเล่าขานที่เราก้าวเดินอยู่ก็สามารถเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์กันได้นะครับ ดูช่อง TH Dara ก็ได้หรือไปดูช่องไร่อรหันต์สไตล์ก็ได้นะครับก็เหมือนกันนะครับเนาะก็ ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับสวนเราอยู่บ้านกุดปลาเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินนครราชสีมานะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า ผมจะรับทุกสายโทรกลับทุก missed call อยู่แล้วนะครับไลน์เวลา add ไลน์มานะครับให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ไอ ดี มันจะมีช่องไลน์ ไอ ดี กับช่องหมายเลขโทรศัพท์ใช่ไหมครับซ้ายมือเป็นไลน์ ไอ ดี ขวามือเป็นหมายเลขโทรศัพท์ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ไอ ดี ซ้ายมือ ไอ ดี คือไลน์ ไอ ดี ใส่เบอร์โทรศัพท์ผมเข้าไปครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า แล้วกดค้นหามันก็จะขึ้นไร่อรหันต์อย่างแน่นอนถ้าทำแล้วมันไม่ขึ้นแสดงว่าท่านไม่ได้ทำตามที่ผมบอกไม่ได้ให้เขียวๆอยู่ตรงช่องไลน์ ไอ ดี เขียวๆไปอยู่ช่องหมายเลขโทรศัพท์อย่าเซฟเบอร์ไลน์ไม่ขึ้นอย่าเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ตรงช่องหมายเลขโทรศัพท์ไลน์ไม่ขึ้นผมก็พูดแบบนี้ทุกครั้งทุกคลิปนะครับแล้วก็ทำผิดโทรมาถามอยู่นั่นแหละนะครับเนาะจะได้เข้าใจตรงกันนะครับการทำเกษตรของไร่อรหันต์นี่ครับเราก็จะค่อนข้างที่จะ เป็นของตัวเองนะครับเป็นของตัวเองค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ตามคนอื่นมากนักนะครับไม่ตามคนอื่นมากนักนะครับ ยกเว้นอาจารย์ทองนะครับอาจารย์ทองวิรยุทธ์ศรีเลอจันทร์นะครับส่วนเพชรพิมายอาจารย์ทองอาจารย์ผมครับเนาะหันอาจารย์ทองเป็นอาจารย์ที่เคารพนับถือนะครับนั้นเรื่องราวต่างๆของไร่อาหารก็ได้รับมรดกมาจากอาจารย์ทองความรู้ต่างๆมาจากอาจารย์ทองมาผสมผสานกับความเป็นไร่อรหันต์นะครับก็เลยเป็นไร่อรหันต์สไตล์นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ทั้งเพชรพิมายอาจารย์ทองหรือว่าไร่อรหันต์สูงเนินโคราชก็ได้นะครับเนาะก็เราทำเกษตรแบบ แบบที่ใจเราอยากทำนะครับอยากทำแบบไหนก็ทำนะครับไม่ต้องไปตามอาจารย์ยูอาจารย์กูให้มันมากนะครับอยากทำแบบไหนทำไปโลดนะครับแต่ทุกครั้งที่ทำต้องบันทึก record ด้วยเนาะว่าทำไปแล้วมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรถ้าทำไปแล้วมันติดลบไม่มีข้อดีต่อไปก็อย่าทำถ้าทำแล้วมันเป็นบวกนะครับมีข้อดีเราก็เอาไว้เผยแพร่สานต่อนะครับต่อยอดต่อนะครับการทำเกษตรของไร่อรหันต์เราจะเริ่มรู้จักตัวเองก่อนเนาะเราเป็นใครนะครับถ้าทำเกษตรไม่รู้จักตัวเองจักเราอยู่ปไหนครับปหนึ่งปสองปสามเกษตรเคมีเกษตรปลอดภัยเกษตรปลอดสารเกษตรอินทรีย์ต้องรู้จักตัวเองก่อนและพัฒนาไปตามขั้นตามลำดับปหนึ่งขึ้นปสองปสองขึ้นปสามปสามขึ้นปสี่นะครับแล้วก็ต้องแยกออกว่าอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษเนาะอะไรคือสารเคมีอะไรคือสารพิษนะครับแล้วก็ต้องต้องมีสามการสามปลูกก่อนนะครับหนึ่งคือต้องมีอุดมการณ์สองต้องมีวิชาการสามต้องมีประสบการณ์สามปลูกก็คือหนึ่งปลูกเพื่อเรียนรู้สองปลูกเพื่อขายผลผลิตและฝึกทำออกนอกฤดูแล้วก็สามปลูกเพื่อขายผลพลอยได้ขายกิ่งพันธุ์ขายเมล็ดพันธุ์การแปรรูปนะครับเนาะเราจะพูดกันอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ เวลาปลูกพืชให้นับย้อนหลังปลูกนะครับก็คืออย่างเช่น คะน้าสี่สิบห้าวันนะครับคะน้าสี่สิบห้าวันอยากกินคะน้ากินเจวันที่ยี่สิบตุลานับย้อนหลังไปสี่สิบห้าวันปลูกเลยวันนั้นครับถึงช่วงกินเจถึงช่วงคะน้าแพงเราก็จะมีคะน้ากินคะน้าขายนะครับให้นับย้อนหลังปลูกนะครับพืชต่างๆพืชอะไรอายุ มันเท่าไหร่สามารถถามไถ่เข้ามาทางไร่อรหันต์ได้นะครับนอกจากนับย้อนหลังปลูกแล้วนะครับเรายังให้ปลูกพืชสามระยะครับปลูกพืชเจ็ดระดับเนาะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเจ็ดระดับก็ใต้ดินเลี่ยดินระดับต่ำระดับกลางระดับสูงพืชน้ำก็ให้มันมีลอยไปครับ ผักกระเฉดผักบุ้งแล้วก็ต้นไม้ก็เถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าให้มันเลื้อยขึ้นไปนะครับตั้งแต่ใต้ดินยันบนฟ้าให้มีกินนะครับแล้วก็ปลูกพืชตามฤดูกาลนะครับฤดูร้อนปลูกอะไรฤดูหนาวปลูกอะไรฤดูฝนปลูกอะไรปลูกพืชประจำเดือนนะครับเดือนอะไรมกราอะไรขึ้นได้กุมภาอะไรขึ้นดี มีนาอะไรขึ้นโดยธรรมชาติของมันอะไรก็ตามแต่ที่มันขึ้นตามธรรมชาตินะครับมันมันเป็นตามธรรมชาติยังไงมันก็มีกินยังไงมันก็งามเนาะแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับทำเกษตร ต้องรู้จักดินรู้จักน้ำก่อนนะครับเราต้องรู้จักดินรู้จักการวิเคราะห์ดินการตรวจวัดดินก่อนนะครับความเข้มข้นเป็นเท่าไหร่กรดด่างเท่าไหร่ยังไงมีการปรับปรุงดินหรือยังนะครับธาตุอาหารในดินมีเท่าไหร่ความเค็มดินเป็นเท่าไหร่นะครับต้องรู้จักดินก่อนแล้วค่อยปรับปรุงมันให้มันดีนะครับเนาะแล้วก็ต้องรู้จักน้ำเหมือนกันน้ำค่า อี ซี เท่าไหร่ค่า พี เอช ความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่นะครับต้องปรับน้ำให้ได้ก่อนก่อนที่จะไปลดพืชต้องรู้ว่าพืชแต่ละชนิดเขารับความเข้มข้นของน้ำนะครับสารละลาย อี ซี ได้เท่าไหร่ต้องปรุงน้ำให้ได้เท่านั้นก่อนก่อนที่จะไปลดให้พืชก่อนที่จะไปฉีดให้พืชพืชถึงจะเจริญเติบโตงอกงามนะครับเพราะฉะนั้นมันมันต้องเรียนรู้เรื่องราวต่างๆพวกนี้ก่อนนะครับค่อยไปเรียนรู้เรื่องของการให้ธาตุอาหารพืชปลูกระยะแรกให้อะไรระยะกลางให้อะไรระยะก่อนเก็บเกี่ยวให้อะไรนะครับ เอ็น พี เค ให้ช่วงไหนใส่ถูกที่ถูกเวลาถูกสูตรถูกอัตราหรือยังนะครับเนาะฝนแรงแมลงมาเชื้อราบุกจะอยู่กับมันอย่างไร นะครับมันต้องเรียนรู้ครับเรื่องของธาตุอาหารพืชโรคพืชก็เหมือนกันแมลงศัตรูพืชก็เหมือนกันสุดท้ายก็ต้องไปเรียนรู้เรื่องของการขยายพันธุ์พืชนะครับการขยายพันธุ์พืชมีเกแบบมีอะไรมั่งนะครับเนาะมันต้องเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือแพคเกจจิ้งนะครับหลังจากเราขายเสร็จปุ๊บแพคเกจจิ้งหีบห่อก็ต้องสวยงามนะครับให้คนดูปุ๊บเฮ้ยอยากดูซ้ำคลิกผ่านอยากกลับมาคลิกซ้ำอยากกลับมาอ่านซ้ำนี่ไม่ใช่ว่าไม่น่าดูคลิกผ่านปุ๊บเขาก็จะผ่านไปเลยนะเรื่องของแพคเกจจิ้งก็สำคัญสุดท้ายก็มีการรวมกลุ่มกันนะครับรวมกลุ่มการค้าการตลาดรวมกันเกษตรเก่งแค่ไหนก็ตามแต่อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกครับมันต้องมีการรวมกลุ่มกันเหมือนไร่อรหันต์แล้วก็รวมกลุ่มกันกลุ่มเพื่อนปลูกฮักเพื่อนกินนะครับกลุ่มไร่อรหันต์สไตล์นะครับกลุ่มหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีนะครับเนาะถ้าใครมี Facebook นะครับใครมี Facebook ก็เข้าไปรวมกลุ่มกันได้นะครับกลุ่ม Facebook ของเราชื่อกลุ่มหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีนะครับผมพยายามทำโมเดลไว้แต่ผมเคยทำตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีแรกนะครับตั้งแต่ TH Dara มาถ่ายตั้งแต่สมัยโน้นโอ้นานแล้วเนาะนะครับนมนานหลาย เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับก็ตอนนี้มันแปรสภาพไปหมดแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับของเราพัฒนาไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับก็กำลังจะทำโครงการหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีถ้าใครสนใจมีที่น้อยหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีหนึ่งงานนะครับหนึ่งไร่หนึ่งงาน ก็สามารถเอามา apply ใช้ได้นะครับก็เรามี Facebook กลุ่มชื่อหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีเรื่องราวต่างๆก็จะโยนลงในกลุ่มหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีถ้าใครอยากจะเข้ากลุ่มกับเราก็ add เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปตอบรับทุกคนแหละครับที่สนใจหนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีเนาะส่วนไลน์เราก็ไลน์กลุ่มเราก็ไร่อรหันต์สไตล์นะครับเพื่อนเพื่อนปลูกฮักเพื่อนกินนะครับเราก็สร้างกลุ่มนะครับสร้างกลุ่มหลังจากเรามาหลายปีแล้วเนาะเราก็จะมีกลุ่มใหญ่ขึ้นใครปลูกอะไรอยู่จังหวัดไหนอยู่อำเภอไหนก็พยายามรู้จักกันสื่อสารกันนะครับลิงก์ให้มันถึงกันนะครับพอมีออเดอร์เข้ามาเอ้าต้องการมะม่วงอ่ะมะม่วงอยู่พะเยาอ่ะมีคนอยู่พะเยาก็ไปเอาที่พะเยาไม่ต้องมาเอาที่ไร่อรหันต์นะครับเราจะสร้างเครือข่ายแบบนี้เพื่อนปลูกก็คือพวกเรานี่แหละครับเป็นคนปลูกฮัก เอช ยู จี แปลว่ากอดภาษาไทยก็ฮักกันเนาะก็รักกันนะครับเพื่อนกินก็คือคนที่ไม่มีโอกาสทำเกษตรอยู่ในเมืองใหญ่นะครับทำงานอย่างอื่นไม่มีเวลามาปลูกพืชผักเถาฟักแฟงแตงน้ำเต้าปลูกข้าว เลี้ยงปูเลี้ยงปลาแต่มันต้องกินต้องใช้นะครับก็มาเป็นเพื่อนกินกับเราเราเป็นเพื่อนปลูกปลูกอย่างมีความสุขปลูกอย่างมีความหวังมีคนกินนะครับเพื่อนกินก็กินอย่างมีความสุขรู้จักกันกับเพื่อนปลูกนะครับว่างๆเราก็จะมาทำกิจกรรมระหว่างเพื่อนปลูกกับเพื่อนกินมาพูดกันมาจ้าเอกันมารู้จักกันนี่แหละคนที่ปลูกข้าวให้คนกินนี่แหละคนที่ปลูกพืชผักให้คนกินนะครับ อ่ะเราก็จะมีจัดกิจกรรมอยู่นะครับก็ช่วงปลายปีเนาะช่วงกำลังกำลังหนาวนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนั่งกองฟางรอบกองไฟที่ไร่อรหันต์นะครับก็หมู่มวลสมาชิกก็มารวมกันจากที่เคยพูดคุยกันในกลุ่มในไลน์ใน Facebook เราก็มารู้จักกันซะนะครับอย่างน้อยปีละครั้งหนึ่งเราก็จัดกิจกรรมนั่งกองฟางรอบกองไฟกำลังหนาวเดี๋ยวครับปลายปีเนาะแล้วก็ นั่งกองฟางก่อไฟกันปิ้งย่างเล่าประสบการณ์พูดคุยกันนะครับแบ่งปันประสบการณ์กันคนปลูกมารวมกันคนกินมารู้จักกับคนปลูกนะครับมันก็กินอย่างมีความสุขปลูกอย่างมีความหวังนะครับเพราะฉะนั้นการรวมกลุ่มกันสำคัญนะครับนั้นไร่อรหันต์สไตล์ไร่อรหันต์เกษตรนอกตำรานะครับหรือไร่อรหันต์หนึ่งไร่มีใช้ทั้งปีกลุ่มเพื่อนปลูกฮักเพื่อนกินมันถึง อยู่ด้วยกันได้นานนะครับมันถึงเข้มแข็งนะครับเพราะต่างคนต่างเข้าใจกันต่างคนต่างไม่เห็นแก่ตัวช่วยเหลือกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือกลุ่มที่อยากให้มันเกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับหลายๆกลุ่มเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมเยียนกันได้ทีนี้ผมยังทำงานประจำอยู่นะครับเวลามาหาผมเนี่ยผมก็อยากเจอเนาะหลายคนมาหาผมก็อยากจะมาเจอผมมาพูดมาคุยกันมา มาวางแผนมาแบ่งปันประสบการณ์มาถามไถ่กันนะครับผมยังทำงานประจำอยู่เวลามาหาผมนะครับให้ดูตารางวันหยุดนะครับผมจะมีตารางวันหยุดอยู่ที่ลงใน Facebook ลงใน ไลน์ อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทาง ที เอช Dara นะครับเหลือลงให้ด้วยนะครับตารางวันหยุดอ่ามีรักเพลงเวลามาหาผมจะได้ดูว่าผมหยุดวันไหนคือการทำงานผมสี่วันหยุดสองวันทำสี่หยุดสองทำสี่หยุดสองวนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องถามนะวันหนึ่งไปไหนมันก็วนอยู่นั่นแหละครับทำสี่วันหยุดสองวันทำสี่วันหยุดสองวันวันหยุดผมเนี่ยอาจจะตรงหรือไม่ตรงวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ได้อาจจะตรงหรือไม่ตรงเสาร์อาทิตย์ก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเวลามาหาผมนะครับถ้าอยากเจอกันเนาะนะครับก็มาตามตารางวันหยุดครับนะครับเราก็จะเราก็จะเจอกันอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ ในในในที่ผมหยุดแต่ละวันนี่ครับคนก็จะมาหาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะมาพูดคุยมาขอให้ วาง layout วางแผนให้นะครับมาทำกระดาษเศษบนกระดาษเศษช่วยหรือมาซื้อต้นไม้นะครับหลายคนก็อยากมาพูดคุยเนาะทีนี้วันหนึ่งคนมาหาผม ยี่สิบสามสิบ เจ้า ยี่สิบสามสิบ กลุ่มนะครับนั้นเวลามาก็ถามเรื่องเดิมเวลามาก็ถามเรื่องเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ได้ฉายหนังวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ รอบตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะแบ่งช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับช่วงเช้า ห้าโมงเช้านะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เราก็จะมานั่งล้อมวงสำหรับคนที่มาวันนั้น สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับมีอะไรก็มานั่งล้อมวงพูดคุยกันจะได้คุยกันทีเดียวไม่งั้นผมก็เหนื่อยวันหนึ่ง ยี่สิบสามสิบ เที่ยวนะครับเนาะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยส่วนตัวเองไม่ได้ทำเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเวลาไว้นะครับช่วง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ มาเที่ยงหนึ่งชั่วโมงเราก็จะนั่งพูดคุยปรึกษาหารือกันสำหรับคนที่มารอบเช้ารอบบ่าย สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นบ่ายสองครับรอบบ่ายบ่ายสองเราก็จะมานั่งล้อมวงกันนั่งกองฟางพูดคุยกันสำหรับคนที่มากลุ่มบ่ายนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่สามสิบเอ็ดธันวาเป็นไอ้สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามเป็นต้นไปซึ่งเราจะเปิดสวนนะครับเปิดสวนให้ให้เข้า มาดู มาชมมาหามาปรึกษาหารือมาช่วยกันวางแผนมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับมาซื้อต้นไม้กันนะครับไม่ได้เปิดอบรมนะครับไม่ได้เปิดอบรมเปิดอบรมต้องหลังโควิดเนาะถึงจะเปิดเปิดเมื่อไหร่จะบอกอีกทีหนึ่งนะครับเพราะนั้นเรามาพูดคุยปรึกษาหารือกันมาตามวันที่ผมหยุดนะครับแล้วก็เราก็จะมีรอบเช้ารอบปรึกษาหารือแล้วก็รอบบ่ายรอบเช้ารอบหนึ่ง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ถึงเที่ยงรอบบ่ายก็ สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ จนถึง ตอนไหนก็ได้รอบบ่ายเพราะผมอยู่สวนอยู่แล้ว ถ้าผมหยุดนะครับเนาะเพราะนั้นมารอบไหนกะเวลาให้ถูกด้วยนะครับ จะได้พูดคุยกันนะครับ จะได้พูดคุยกันเนาะตรงเวลาผมจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ สงสารกันด้วยนะครับ ทุกวันนี้โอ้โหคนเข้ามาเยอะแยะมากมาย มา ยี่สิบ สามสิบ คนก็พูดเรื่องเดิม ยี่สิบ สามสิบ คนนั่นแหละครับคอแหบคอแห้ง ต่อไปนี้เราเลยแบ่ง สอง รอบ รอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะพูดคุยกันนั่งล้อมฟังกันนะครับ แล้วเจอกันครับตั้ง จี พี เอส เลยไร่อรหันต์สูงเนินโคราช